ดูการทำงานของจอมมารบูและพ้องเพื่อนเป็นอย่างไรบ้างนะ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะ ตอนนี้กำลังจะพิชิตกองเหล็กเนี่ยดำๆเนี่ย ดำๆเนี่ยกองเหล็กนะครับ เหลืออยู่มุมเดียวที่สูงไง มุมอื่นราบหมดแล้ว มุมนี้จะเป็นกองเหล็กนะครับ ที่เป็นเหล็กที่หนาที่สุดเลย ตอนนี้ที่สีส้มกำลัง ดึงนะครับ น้องเล็กอย่าง เขียวขี้ม้าเนี่ยนะครับแมคโครเนี่ยกำลังแยกนะ เนี่ยจะมีเหล็กมีมือตัดด้วยตอนนี้ กำลังบี้นะครับบี้ บี้เหล็กนะครับเป็นเหล็ก ก้อนๆเนาะ ขออนุญาตถามค่ะขณะนี้ครบกี่ร่างแล้ว ห้าสิบสามร่างแล้วครับผม ส่วนด้านโน้นจะเป็นพี่บูของเรา คันสีชมพู ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ มาดูจอมมารบลูกับพ้องเพื่อนครับตะลุยกองเหล็ก แต่เหล็กตรงนี้หนามาก ถ้าดึงเหล็กตรงนี้ออกได้เนี่ยผมว่าจะไวนะจะเห็นการแบบ ลาบเหมือนกับตรงที่เหมือนกับตรงด้านหน้าจอมมารบลูเลย เพราะว่าเหล็กตรงนี้หนามาก อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับนี่ฮะ อีกไม่กี่วันก็เห็น ความสำเร็จนะฮะ ตึกจะหายแต่ว่าตอนนี้กำลังตามหาอีกสี่สิบเอ็ดคนนะ ที่ติดอยู่ข้างในนะครับยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะ เป็นกำลังใจให้กันเวลานี้มาดูจอมมารบลูของเพื่อนนะครับช่วยกัน เคลียร์พื้นที่ตึกสตง ตอนนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลืออยู่ตอนนี้ ครับพี่อมพรครับ เข้ามาใหม่อีกรอบครับเพื่อไลฟ์จะไม่ยาวจนเกินไปเนาะไลฟ์ประมาณสองชั่วโมงพอดี ครบสองชั่วโมงสองชั่วโมงกว่าๆถ้าครบก็ขึ้นใหม่ ลงแล้วขึ้นใหม่ นี่ฮะจอมมารบูกำลังขยับไปที่กองเหล็กนะ ที่เป็นเหล็กเส้นนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆเหล่าแมคโครช่วยกันดึง ดึงมากองไว้นะครับ แต่ปริมาณเหล็กยังเยอะอยู่เลยตอนนี้ ยังไม่ลดง่ายๆนะฮะ เพราะว่าบริเวณนี้เหล็กหนามาก แต่โซนอื่นนี่ลาบไปหมดแล้วนะครับโซน C ก็ลาบไปแล้ว โซน B ก็ลาบไปแล้วโซน A ก็ลาบไปแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวโซน B ที่มีเหล็กหนาที่สุด ตอนนี้ พี่บูของเรากำลังดึงนะฮะดึงเอาเหล็กออกมากองเอามากองไว้ นะดึงออกมาได้เป็นกองกองเหมือนกันนะ เพราะว่าพลังเขาเยอะฮะ ได้ทีละพงศ์สวัสดีครับผมทักทายนะฮะ นี่ฮะกับบรรยากาศวันนี้ช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาดูการทำงานของทีมแมคโคร